แม่อ้อมทำหลังคาปิดหมดแล้วนะคะตรงนี้แล้วก็ย้ายเจ้าฝันมาอยู่ตรงนี้ละ ก็คืออยู่รวมๆกันแล้ว อยู่รวมๆกันแล้วค่ะกำลังจะเก็บตรงนี้ก็คือปล่อยให้โล่งแล้วก็ ทำหลังคาให้สว่างขึ้น นะคะฝันอยู่นี่ ยาวไปเลยเห็นแม่อ้อมจะทำงานนะเนี่ย ม่อนอยู่หน้าบ้านค่ะ แต่เอียก็อยู่หน้าบ้าน ปึ๊ดเลย ปึ๊ด ไปนอนใต้แท้งน้ำอีกแล้วนอนอยู่ใต้แท้งน้ำกำลังจะเก็บกระบะทรายเพิ่งจะล้างข้าวล้างของเสร็จ แล้วก็กวาดกรงค่ะเช้าตั้งแต่ตื่นขึ้นมานี่ยังไม่ได้ว่างนะคะกินข้าวไปประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนั่งพักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็เข้ามาทำงานต่อ เข้ามาได้ไม่อย่างเดียวค่ะมีหลายอย่าง วิ่งไปหาปื๊ดอันไหนเห็นไหมขึ้นไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมอย่าข้ามไปนะอย่าข้ามไปนะ อย่าข้ามไปนะเดี๋ยวเธอนะข้ามไปเนี่ย กล้องมันจะมัวหน่อย <laughs> อันนั้นมันชาร์จแบตอยู่ค่ะ อย่าข้ามไปนะ ตายนะตายนะ ได้ยินไหม นี่ ปื๊ดวิ่งมานี่แหละ <laughs> ส่วนกับแตะเอียนี่ลายนี้ก็มาขอเมื่อคืนนี้นะคะ โอ้โหนี่ค่ะ ลายนี้เมื่อคืนมาขอนอนกับ มาขอนอน กับ ตาล มานอนอยู่บนหลังคาพี่ฝนเนี่ยค่ะแม่อ้อมก็เลยสงสารนอนกระดิกหูไปกระดิกหูมายุงมันกัดไง ลงได้ไหมม่อน ทิ้งน้ำก่อนไม่ได้ ไม่สนใจกันค่ะ เดี๋ยวนะคะโอ้ยมือแม่ก็ <laughs> อ้วนนะมัน ไม่ม่อนสวยมาก เอาพี่ฝนไปไหนอะไอ้ไม่ใช่เมื่อคืนเหมือนพี่ฝนชักอะ เมื่อคืนเหมือนพี่ฝนชักคือฉี่แล้วในกรงเมื่อเช้าแม่อ้อมเพิ่งจะล้างไป นี่วิ่งเสร็จมานอนตรงนี้มันใช่เหรอม่อน ไม่ออกนอกบ้านถ้าปื๊ดอยู่ด้วยจะไม่ออกนอกบ้านแต่ถ้าปื๊ดไม่อยู่อ่ะจะออกข้างนอกค่ะ ปื๊ดไปไหนแล้วเนี่ย แม่อ้อมไปตักอึก่อนแล้วอ๋อปื๊ดอยู่ใต้แท้งน้ำ เพราะเดี๋ยวจะต้องอาบน้ำพี่ฝนค่ะ อายุง อายุง ตอนนี้ตื่นสายไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าต้องรีบไปให้ข้าวนภาสงสารนภามันรอเช้าขึ้นมาแม่อ้อมก็ต้องรีบ ตื่นมารีบอาบน้ำแล้วก็เอาขาข้าวไปให้นภากินเพราะเป็นห่วงนภามันก็กินได้นะคะแต่ว่ามันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะ ผอมมาก นก ตรงนี้ก็จะแบบทึบไปเลยอ่ะ แม่อ้อมทำงานต่อก่อนค่ะ อาบน้ำแล้วนะคะ เท่าที่อาบน้ำดูเนี่ยแผลที่เป็นสะเก็ดสะเก็ดอ่ะมันไม่มีนะคะแต่ก็เจอ2จุดนะคะที่มีแผลก็แม่อ้อมก็พ่นยาไปแล้วก็คือตอนนี้ที่แม่อ้อมให้พี่ฝนกินของวิตามินสัตว์เลี้ยงอะนะคะก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะเป็นตัวพ่นแผลนะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวปั๊มให้กินกับอาหารวันมื้อละ4ปั๊มเพราะเขาตัวใหญ่ แม่อ้อมก็ให้เขากินมาสัก ตอนแรกก็ขวดประมาณเท่านี้ค่ะแล้วก็ซื้อขวดใหญ่มาให้อีกขวดหนึ่งซึ่งตัวปั๊มเนี่ยให้แมวกินก็ได้ ใส่ปากก็ได้หรือว่าเราจะใส่อาหารก็ได้แม่อ้อมก็เลือกที่จะใส่อาหารมากกว่านะคะแมวก็นานๆจะปั๊มให้สักทีนึงแต่หมาเนี่ยพี่ฝนเนี่ยคือต้องปั๊มกินตลอด ก็เท่าที่ดูจากการรักษารอบนี้ก็ดีขึ้นนะคะโดยที่ไม่ต้องแพงมากเพราะว่าแม่อ้อมให้เขากินไอตัวที่มันเป็นยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบเนี่ยจนเขาดีขึ้นแล้วแม่อ้อมก็เลยหยุดเสร็จก็ต้องให้พี่ฝนกินไอตัวบำรุงตับเพราะว่าพี่ฝนกินยาพวกนั้นแล้วต้องกินยาบำรุงตับเสริมลงไปนะคะแล้วก็ให้ มีพ่นยานะคะพ่นยาตัวที่ทาผิวหนังเนี่ยนะคะแล้วก็กินไอตัวที่เป็นเขาเรียกเป็นตัว เสริมภูมิเกี่ยวกับผิวหนังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแม่อ้อม ก็คือ อ่านไม่ละเอียดรู้เพียงแต่ว่ามันเป็นตัวที่กินแล้วบำรุงขนบำรุงผิวพรรณเพราะพี่ฝนเขามีปัญหาเรื่องผิวหนัง <coughs> แล้วก็ แชมพูค่ะแชมพูเนี่ยเขาแถมมาให้พอดีแล้วอาบครั้งที่สองก็คือเท่าที่สังเกตจากการอาบนะคะอาบแล้วเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยตัวไม่มีกลิ่นสาบคือน้อยอ่ะมีน้อยมากเพราะว่า2 อาทิตย์ที่ไม่ได้อาบสาบก็น้อยมากไม่ถึงขั้นแบบแม่อ้อมจะอ้วกอ่ะไม่ถึงขั้นนั้นแต่โดยปกติแล้วอาบขึ้นมาก็ยังเหม็นอยู่อันเนี้ยแล้วมันก็หอมด้วยแต่มันจะแพงหน่อยนึง125 ml 199แต่ถ้าเกิดเป็นขวดใหญ่กว่านั้นก็ จะ300กว่าหรือ400มีหลายระดับมีหลายราคามากค่ะแม่อ้อมก็เลยเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นน่ะทดลองอาบคือที่ทดลองอาบตรงนี้ครั้งที่2เสร็จแล้วถ้ามันดีขึ้นแม่อ้อมก็จะซื้อไงอันนี้แม่อ้อมอาบขึ้นมาก็รู้สึกว่าพี่ฝนอาบแล้วมันดีขึ้นนะ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องซื้อให้พี่ฝนอาบเขาจะต้องเป็นอะไรที่ดูแลพิเศษนิดนึงนะคะเรื่องผิวเขา แล้วก็เรื่องตัวนะคะแต่เรื่องนิสัยนี่ไม่ดีเลยเมื่อคืนก็ไปอึใส่ใกล้ๆชามข้าวแมวอีกแล้วนะคะอึฉี่ไว้เป็นที่เป็นทางโดนตีทุกวัน นะคะโดนตีทุกวัน มาแล้ว ไม่รู้จะอ้อนอะไรนักหนาวันวันนึงเนี่ย ก็ แม่อ้อมต้องขอบพระคุณ แม่ทุนหัวของพี่ฝนนะคะพี่ฝนก็จะมีแม่ทุนหัวคอยดูแลเรื่องค่ายาค่า อะไรของพี่ฝนเนี่ยนะคะค่ายาของพี่ฝนเนี่ยค่อนข้างคือพี่เขาจะดูแลทุกเดือนแม่ทุนหัวของพี่ฝนนะคะจะดูพี่ฝนทุกเดือน ก็แม่อ้อมก็จะได้แบ่งเบามีแบ่งเบาภาระตรงนี้ไปบ้างนะคะไม่งั้นแม่อ้อมก็จะหนักเหมือนกันเพราะว่าค่ายาพี่ฝนเนี่ยซื้อรอบนึงก็ 2,000 กว่า 2,000 กว่าและยังไม่รวมไอ้พวกกระจิบกระจิบกระจับกระจิบกระจับอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมาจรจะต้องดูแลเป็นพิเศษ <coughs> พี่ฝนเริ่มแก่แล้วอะค่ะ ก็ตอนนี้พี่ฝนก็อ้อมว่าน่าจะ14 15แล้วมั้งเริ่มแก่แล้วแหละ แก่มากแก่กว่าที่เคยเจอครั้งแรกนะคะแก่มากนี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็ เดี๋ยวปล่อยให้นอนไปแต่เมื่อคืนรู้สึกจะชักจริงๆเพราะว่ามีฉี่อยู่ในกรงแต่อยู่ตรงนี้มันดีอย่างมันล้างมันสะอาดแล้วมันก็แบบแป๊บเดียวอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อยู่ข้างในจะฉี่จะอึก็ดมของตัวเองเป็นคนเดียวกลางคืนก็เนี่ยรอบไปหมดเดี๋ยวฉี่ได้อึเดี๋ยวฉี่ได้อึอยู่อย่างนั้นน่ะก็เอาที่สบายใจไปไม่ต้องไปยุ่งกับน้อง ทำไม มีปัญหาอะไร จะเอาอะไร จะเอาอะไร เอาอะไร เขี้ยวจริงๆเลย อ่ะพี่ฝนนอนไปก่อนนะ อ้อมจะไปทำงานอย่างอื่นแล้วค่ะ